<coughs> พี่อุครับ นะ ตามคำทำนายของ ฤาษีหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ นะ ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับคำทำนายนี้ แต่แอดมินเห็นว่า ทำไมมันช่าง เข้ากับ พี่อุเสียเหลือเกินว่าเป็น นาลีขี่ม้าขาวครับ นะ พี่อูนี่น่าจะเป็นนาลีขี่ม้าขาวได้นะครับ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าพี่อูนี่เป็นเรียกว่าหัวหมูทะลวงฟันครับ แกเป็นชนชาตินักรบสมัยก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ออกมาปะฉะดะโอ้โหลีลานี่เกี้ยวกาดเลย นะวันนี้แกออกมานะครับ ถือป้ายประท้วง ที่หน้ารัฐสภาเลย นะครับบอกอู้ไม่ยอมอู้ไม่ยอมเด็ดขาดจะมาแก้กฎหมายแก้อะไรยกเลิกสวไม่ได้ยกเลิกสวเท่ากับยกเลิกบั่นทอนสถาบันมหากษัตริย์ให้สสมีอำนาจในการแก้รัฐธรรมนูญมันก็จะแก้รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งมันก็จะเข้าทางต่างชาติมันก็เป็นกบฏขายชาติแก้รัฐธรรมนูญเท่ากับขายชาติ <laughs> นะ โอ้แกดุเดือดมากครับ นะแล้วแกก็ชูสัญลักษณ์ ไม่แก้ก็คือ5 นิ้วอย่างนี้ นะ โอ้ดุเดือดมากดุเดือดมาก นะแกนี่เรียกว่า ออกมาพูดทีไรเนี่ยนะครับ ลีลาแกนี่แบบ ต้องดุเดือด จะได้หยุดคนให้ฟังฮะ นะลีลาแกนะครับ นะแกตั้งใจอย่างนั้นแหละแอดมินว่า ตั้งใจจะให้ดุเดือดเผ็ดมัน จะได้ข่าวจะได้ออกเยอะนะฮะ ก็เหมือนที่ไปออกกับ อะไรนะไอ้ไผ่ดาวดิน ไอ้ไผ่ดาวคุก แกก็ออกลีลาได้ดุเด็ดเผ็ดมันเหลือเกิน นะครับนี่นะฮะเป็นกลยุทธ์ของพี่อุที่เรียกว่า นาลีขี่ม้าขาวแน่นอนครับ นะ แอดมินเชื่อนะแอดมินเชื่ออย่างนั้นแต่ใครถ้าใครไม่เชื่อก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณ นะครับแล้วแต่วิจารณญาณกันเลย นะแต่แอดมินเชื่อว่านาลีขี่ม้าขาวคราวนี้นะ ถ้าเกิดม็อบถ้าเกิดจะต้องลงถนนเนี่ยนะฮะ พี่อุเนี่ยแหละครับ นะคือแม่ทัพคนหนึ่งเลยแหละ นะคือแม่ทัพคนหนึ่งเลยนอกจากหมอวรงค์ก็จะมีพี่อุนี่แหละ แล้วก็จะมีพี่บินนี่แหละ ขี่ม้าขาวมาหมดเลย พี่บินนี่พี่บินพี่ไทยนี่ก็ขี่ม้าขาวมาด้วยครับ เป็นพระเอก นะนอกจากจะขี่ม้าขาวแล้วพี่บินยังขี่ควายมาด้วยครับ เป็นไอ้ทองเหม็นนะ <laughs> นะขี่ควายมาคู่กันเลย ขี่ควายมาคู่กับม้าขาวเลย ปราบไอ้พวกชังชาตินะครับ นะ นี่นะฮะ ถ้าเกิดการแก้รัฐธรรมนูญขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ ไอ้พวกนักการเมืองนะฮะ รู้ไว้เลยครับว่าเกิด วิกสัญญีแน่นอน นะ วิกสัญญีแน่นอนการแก้รัฐธรรมนูญนี่ไม่ได้แก้เพื่อปากท้องประชาชนเลย แก้เพื่อนักการเมืองทั้งนั้น ประชาชนไม่ได้เดือดร้อนกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เลย นะฮะ ไม่ได้เดือดร้อนเลยนะครับ มีแต่พวกนักการเมืองโกงชาติโกงแผ่นดินเนี่ย ที่มันเดือดร้อนครับ นะ ก็แอดมินสัญญาได้เลยว่าถ้าเกิดจะแก้รัฐธรรมนูญเมื่อไหร่แอดมินลงถนนทันทีแหละ เดี๋ยวจะขี่ มอเตอร์ไซค์ไปคู่กับขี่ม้าขาวเลย นะขี่คู่กันไปเลยเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์ลงถนนนำเลย นะครับแก้ขึ้นมาเมื่อไหร่สงครามกลางเมืองแน่ครับ ประชาชนไม่ยอมแน่อย่างน้อยแอดมินคนหนึ่งนี่แหละไม่ยอม นะไม่ยอมแน่นอน จะมาแก้เก้ออะไรไม่ยอมทั้งนั้น มาตราไหนก็ไม่ยอม นะครับไม่แก้เด็ดขาดฮะจุดยืนชัดเจนครับ นะ จุดยืนชัดเจนใครแก้ก็เดี๋ยวโดน นาลีขี่ม้าขาวนี่ไปขี่ม้าดีดกระโหลกใส่เลยครับ นะแอดมินที่พร้อมจะไปอยู่ เคียงคู่กับนาลีขี่ม้าขาวฮะ นะครับจะขี่มอไซค์แว้นๆไปเลยฮะ <laughs> นะฮะ อ่ะก็เป็นข่าวมารายงานให้ฟังครับ กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ